Hi Hi สบายดีเยอรมนี by Creamy นะคะ ทักทายจากประเทศเยอรมนีค่ะ วันนี้จะพาไปทำหมูสามชั้นทอดเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ สามีขอมาว่าอยากกินอาหารที่ไม่หนักท้องนะคะเลยจะทำให้เขาทานค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะว่าทำยังไงกินนะคะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ อุปกรณ์เราพร้อมแล้วนะคะ แครอท วันนี้เราจะใส่แครอทด้วยนะคะบรอกโคลีค่ะ กะหล่ำดอกนะคะเพิ่งไปซื้อมาเมื่อกี้ค่ะ อยู่ๆก็มาอากาศหนาวค่ะวันนี้ อากาศหนาวจนแบบว่าออกไปข้างนอกต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้วค่ะ อยู่ในบ้านเรามี heating นะคะ เราไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวก็ได้ค่ะ แครอทก่อนค่ะ ช่วงนี้จะไม่ทำกับข้าวหนักนะคะ เพราะว่าสามีเขาจะลดน้ำหนักค่ะ เดี๋ยวเราทำกับข้าวหนักเขาก็จะหิวอีก ต้องมานั่งลดน้ำหนักกันอีก ขึ้นอ่ะขึ้นง่ายนะคะ น้ำหนัก เวลาจะลดอ่ะลดยากนะ ชิ้นประมาณ กรอบมากค่ะ เป็นกระต่ายงบงบงบ <laughs> บรอกโคลีไม่มีหัวใหญ่กว่านี้แล้วนะคะ วันนี้ไปมาตอนบ่ายๆอะค่ะ ของหมดแล้ว เจอเมนูนี้หน่อยบ่อยนะคะ พวกผักนะคะ เพราะว่าสามีเขาจะลดน้ำหนัก ใกล้จะกลับไทยแล้วเขาอยากดูดีค่ะ เพื่อนครีมแซวเขาอีกว่าทำไมอ้วน ที่จริงเขาก็ไม่ได้แคร์หรอกค่ะ แต่เขาก็อยากดูดีสำหรับตัวเขาเองด้วยแหละ หัวเล็กๆกินจะไม่ตัดนะคะ กินไปก้อนนั้นอร่อยกว่า อาหารคลีนสำหรับสาวๆนะคะ ทำตามได้ค่ะ ไม่ยาก มันจะไปยากตอนทอดหมูค่ะ น้ำมันมันกระเด็น หมูสามชั้นอะครีมแช่แข็งไว้ค่ะ มันเป็นน้ำแข็งยังทอดยังไงมันก็กระเด็นอยู่แล้วค่ะ เอากระดาษซับก็ยังกระเด็นอยู่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไปล้างนะคะ ใช้ถาดนี้นะคะ ผักเราล้างแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เทผักไปเลยค่ะ อุปกรณ์เราที่จะปรุง ผัก ย่างนะคะ น้ำมันมะกอก ผงปรุงรสหมู เกลือค่ะ ผงกระเทียม พริกไทยดำค่ะ แค่นี้นะคะ เกลือ ผักเราก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดนะคะ ใช้ไฟ 4D นะคะ 180 ค่ะ 180 นะคะ 20 นาทีก่อนค่ะ เพราะว่าเขาทำความร้อน 5 นาทีค่ะ เขาจะได้ไม่ไหม้ เริ่มค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นหมูนะคะ เราจะหั่นหมูให้ได้ชิ้นประมาณนี้นะคะ หมูเขาแช่แข็งมาแล้วคิงเอาออกมาละลายน้ำแข็งก่อนนะคะ เขาก็จะหั่นยากนิดนึงค่ะ เนี่ยนะคะ ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาหมักนะ เดี๋ยวเราจะมาหมักหมูนะคะ หมักหมูวันนี้เราจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่าสามีไม่ชอบกลิ่นน้ำปลานะคะ เพราะว่าถ้าใส่ก็คือใส่น้ำปลาเยอะ เขาได้กลิ่นอยู่ดีค่ะ น้ำมันมะกอกค่ะ ทอดออกมาจะได้นุ่มๆ ผงนัวค่ะ เราแทนด้วยเกลือนะคะ ผงกระเทียมค่ะ ใส่ตาม คิดไปใส่ถุงมือมาแล้วนะคะ ขยำเลยค่ะ อยากทำอันนี้ด้วยค่ะ เมนูเต็มหัวไปหมดเลยค่ะ ไก่ต้มน้ำปลา ติดที่สามีไม่ชอบกลิ่นน้ำปลานี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะทำกินคนเดียว ประมาณนี้ค่ะ มาทอดหมูกันค่ะ จงสุกไวๆ จงสุกไวๆ อย่ากระเด็นใส่ฉันนะ เนี่ยค่ะทุกคน บรรยากาศข้างนอกก็คือ แดดออก 2 นาที นอกนั้นก็มืดอย่างนี้ค่ะทั้งวัน หลวงพ่อโตนะคะ อุ้ย นั่นกระเด็น พูดยังไม่ขาดคำเลย ผักก็จะสุกแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ทอดออกมาก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวชิมให้ดูค่ะ ชิมชิ้นนี้เนาะ ไม่ต้องทอดนานนะคะ กำลังพอดีเลยค่ะ ทอดไฟกลาง อร่อยค่ะ น้ำจิ้มแจ่วเราทำเสร็จแล้วนะคะ พริกผงข้าวคั่ว หอมแดง น้ำปลา ใส่ไปนิดเดียวนะคะ เพราะว่าสามีไม่ชอบกลิ่นน้ำปลาเนาะ น้ำตาลค่ะ มะนาว จบแค่นั้นค่ะ แซ่บแฮงพี่น้อง จะมาจัดจานนะคะ วันนี้เราจะใส่จานสีดำนะคะ วันนี้จะตักให้สามีเลยค่ะ ให้เขากินข้างบน สีน่าทานมากเลยค่ะทุกคน <laughs> เป็นไงบ้างคะทุกคน จานสามีค่ะ มาค่ะทุกคน มาทานด้วยกันนะคะ ตักไปให้สามีแล้วค่ะ สามีกินอยู่ข้างบนค่ะ ทำงานด้วยกินไปด้วยค่ะ สบายใจเขาละ <laughs> มาทานด้วยกันนะคะ น้ำจิ้มแจ่วแล้วก็พอค่ะ มาค่ะ ก่อนกินค่ะ กินคู่กับไวน์ค่ะ Prost. ตักราดเลยค่ะ จิ้มแจ่วเรา หอมมะนาว หอมข้าวคั่วค่ะ Perfect ค่ะ จิ้มเลยค่ะ แครอทค่ะ กินคำเล็กๆไม่สะใจค่ะ ต้องกินแบบเต็มปากเต็มคำ กินของอร่อยแล้วมีความสุขค่ะ <laughs> อยู่บ้านแล้วกินคำใหญ่ได้นะคะ ไปพบปะผู้คนแล้วก็กินให้มันเป็นมารยาทค่ะ หั่นชิ้นเล็กๆ มารยาททางสังคมเนาะ อยู่บ้านเราทำยังไงก็ได้ค่ะ แต่ออกไปข้างนอกเราก็ต้องเป็นอีกคนหนึ่งค่ะ มันอร่อยค่ะ กินคู่กับไวน์ก็เลิศค่ะ เสียดายข้างนอกหนาวแล้วค่ะทุกคน ไปปั่นจักรยานเล่นก็ไม่ได้แล้ว หนาว ใส่เสื้อกันหนาวหนาๆค่ะ ใครไม่ชอบกินคำใหญ่ก็ขออภัยด้วยนะคะ <laughs> อยู่บ้านเนาะอยากกินแบบนี้ถ่ายวิดีโอก็จริงค่ะ แต่อยู่ที่นี่คนเยอรมันเขาไม่กินกระดูกอ่อนนะคะ อะไรที่เป็นกระดูกอ่อนเขาก็จะคายออกหมดเลยค่ะ หมูเนี้ยค่ะ เป็นกระดูกอ่อน ถ้าเป็นบ้านเราก็เคี้ยวละเอียดไปเลยเนาะ บ้านเขาก็ต้องคายออกค่ะ ที่นี่ทำฟันแพงนะคะ ใครคิดจะมาเยอรมัน มาอยู่เยอรมัน จัดการฟันตัวเองจากเมืองไทยให้เสร็จก่อนค่ะ <laughs> มาที่นี่เยอรมันทำฟันแพงค่ะ ประกันเขาคุ้มครองก็จริง แต่บางทีมันก็ต้องจ่ายไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะ บางทีก็ไม่ได้เงินคืนด้วยค่ะ ฝรั่งส่วนมากเขาก็ไปที่เมืองไทยไปทำฟันที่บ้านที่ไทยค่ะ น้ำจิ้มแจ่วเลิศมากค่ะ คิมกดถ่ายวิดีโอทำน้ำจิ้มแจ่วนะคะเอ้ยตอนทำอ่ะคิดว่าตัวเองกดถ่ายทำจนเสร็จแล้วค่ะ ไม่ได้กดถ่าย ปัญหาของการทำวิดีโอก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ลืมกดถ่ายทำอะไรอย่างอื่นจนเสร็จแล้วเสียดายค่ะ เมื่อวานเชียร์ฟุตบอลเยอรมันกับเนเธอร์แลนด์ค่ะ เสมอกัน ใครได้ดูบ้างคะช่วงนี้ฟุตบอลเยอะค่ะ ทุกคนเห็นคลิปนี้กันกี่โมงคะเพราะว่ากิมจะเปลี่ยนเวลาลงแล้วค่ะ เพราะว่าพอกิมตัดต่อที่นี่อ่ะ เสร็จประมาณ5 ทุ่มใช่ไหมกิมก็ลงเลย5 ทุ่มจากของที่นี่มันกลายเป็นว่าคนมันไปขึ้นที่เมืองไทยมันตอนประมาณตี 3ตี 4ค่ะ ก็ไม่มีคนดูนะคะ ก็เลยคิมจะเปลี่ยนตัดต่อวันนี้เสร็จ ประมาณ5 ทุ่มเนาะคิมก็จะตั้งเวลาโพสต์นะคะ โพสต์ที่นี่ก็คือตอน 11 โมงเช้า มันก็จะประมาณบ่าย 4 โมงหรือบ่าย 5 โมงเย็นไทยค่ะ ก็เป็นเวลาเลิกงานของคนที่นู่นนะคะ จะได้ดูกันหลังเลิกงานค่ะ ต่างประเทศเนาะอาหารไทยอ่ะ มันกินแล้วมันมีความสุขอ่ะ <laughs> อาหารฝรั่งมันกินอ่ะกินได้ค่ะแต่มันเบื่อ มันน่าเบื่อ มันทำให้มันมีรสชาติในการใช้ชีวิตอะค่ะ ฝากคนบางคนไทยเขาก็มาอยู่นี่เขาก็ชอบอาหารฝรั่งเขาก็อยู่ได้แบบปกติ ไม่ใช่อยู่ได้แบบปกติกินก็อยู่ได้แบบปกติ แต่ ให้กินทุกมื้อกินอาหารเลี่ยนๆทุกวันก็ไม่กินนะคะ ทำอาหารทานเองกินเอง อยากกินอะไรก็ทำกินเองค่ะ ถามว่าอยู่ง่ายไหมกินเป็นคนอยู่ง่ายนะคะ วันไหนที่ไม่ได้ทำวิดีโอกินก็ทำแค่ไข่เจียว ต้มมาม่า กินค่ะ กินแค่นั้นวันหนึ่งค่ะ พวกกินกินข้าวกันสองมื้อนะคะ กินตอน อาหารเช้าก็คือ breakfast นะคะ แล้วก็กินตอนเย็นแบบนี้ค่ะ แต่บางคนอยู่ยากคนไทยนะ บางคนนะคะ อาหารไทยต้องทุกมื้อปลาร้าต้องทุกวันพริกต้องมี น้ำปลาชูรส ต้องมีติดครัวเงี้ย อย่างนี้ก็อยู่ยากนะคะ เพราะว่าบางทีเรามาอยู่ต่างประเทศเราต้อง เปลี่ยนสีค่ะ เหมือนกิ้งก่าเปลี่ยนสีค่ะ เข้าเมืองตาหลิ่วให้หลิ่วตาตามนะมันจะได้อยู่ง่ายๆค่ะ กิมไม่มีอาหารไทยกิมก็อยู่ได้ค่ะ ดัดแปลงเอา อันไหน มันจืดแล้วก็ซื้อพริกผง พริกผงมันมีทุกที่นะคะ อยู่ที่ว่าความเผ็ดมันต่างกันแค่นั้นแหละค่ะ แต่หน้าหนาวดีอย่างคือแมลงวันไม่มีค่ะ ไม่มีอะไรเข้ามาในบ้านค่ะ แต่หน้าร้อนคือเปิดหน้าต่างประตูทิ้งไว้ไม่ได้เลย บินเข้าให้ว่อนเลยค่ะ เดือนนี้ก็เริ่มมีงานเบียร์แล้วค่ะ สาวๆก็เริ่มใส่ชุดที่กิมถ่ายทำถ่ายคลิปมานะค่ะ แต่เมืองที่กิมอยู่มันไม่ค่อยมีงานเบียร์ที่จัดแบบใหญ่ๆค่ะ มันมีงานเบียร์แต่เขาจัดงานเล็กมันก็ไม่ค่อยสนุกเนาะเราก็อยากไปเจอคนแต่งตัวสวยๆใส่ชุดสวยๆกัน สามีกินเงียบเลยค่ะ <laughs> กิมยังไม่บอกนะคะ ว่ามันมีหมูเหลืออยู่เยอะเลย คิมขอตัดวิดีโอตรงนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมวิดีโอและ คนที่เข้ามารับชมใหม่กดติดตามคิมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการตัดต่อและทำวิดีโอถัดๆไปค่ะ เจอกันวิดีโอถัดไปนะคะ บ๊ายบาย